ให้เป็นคนมีคุณภาพมี ศักยภาพขึ้น ให้สง่างามในท่ามกลางของหมู่คณะให้มีความรับผิดชอบให้มีความคิดให้มีความรอบคอบให้เป็นผู้นำคน ก็ท่านหวังกับเราอย่างนี้ สองเขาตำหนิเราเพื่อที่จะทำลายเราจะดิสเครดิตเราเพื่อจะว่าไงจะไล่หนีอย่างเดียวน่ะ จะคาทิมอย่างเดียว ไอ้คนตำหนิ คนน่ะมันก็มีอยู่สองแบบแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาฟังก็ฟังให้ออกหน่อยอย่างอาจารย์ตำหนิพวกเราเนี่ยตำหนิเพื่อจะฆ่าเราทิ้งไง หรือตำหนิพวกเราเพื่อจะปั้นให้พวกเรามันงามขึ้นกว่าเก่ามันดีขึ้นกว่าเก่าให้มันเข้มแข็งขึ้นกว่าเก่า หรือมันเป็นผู้นำคนขึ้นกว่าเก่า กับไอ้คนอื่นที่เขาตำหนิเราเนี่ยเขาตำหนิแบบไหน ตำหนิเรายื่นมือมาช่วยเราหรือพร้อมเสมอที่จะ ถีบไสไล่ส่งเรา ไปแยกให้ออกแต่แค่นั้นแหละ มันก็อยู่กันได้สบาย ปัญหาคือสมองมันไม่ทำงานซะเลยนี่แหละ คอยจ้องแต่จะมานั่งน้อยใจจ้องแต่จะมานั่งจับผิดครูบาอาจารย์ว่าลำเอียงเข้าข้างคนนู้นลำเอียงเข้าข้างคนนี้ เนี่ย คิดว่าครูบาอาจารย์จะมองเราไม่มีคุณค่าอย่างนู้นไม่มีคุณค่าอย่างนี้ ก็เพราะท่านมองเห็นเรามีคุณค่านี่แหละท่านถึงสอน ถ้าเป็นเด็กปัญญาอ่อนซะ ก็ไม่ต้องสอนอะไรมากไม่ต้องหวังพึ่งด้วยอย่างพระชัยอาจารย์ก็ไม่หวังพึ่ง ไม่ต้องหวังว่าจะให้ทำโน่นให้ทำนี่อย่างมากก็มอบหน้าที่เล็กน้อยให้ เหมือนอย่างไอ้เท่ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปหวังอะไรกับมันมาก แต่พอคิดไว้มีสมองมีสติดีมีศักยภาพดีพอที่จะปั้นให้ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นมีความรับผิดชอบขึ้นและถึงจริงจี้มากขึ้น ให้รู้ภาระให้รู้หน้าที่มากขึ้น ไม่ใช่ว่าไม่รักนั่นเพราะรักพ่อแม่รักลูกคนนี้จะรักษามรดกท่านได้นั่นแหละถึงพยายามจี้ทุกเรื่องให้ คือมันจะได้เรียนรู้ทั้งประเพณีวัฒนธรรมเรียนรู้ทั้งกฎระเบียบเรียนรู้ถึงหลักคุณธรรมจริยธรรมในการดูแลกัน ก็หวังฝากฝีฝากไข้เวลาอาจารย์ไม่อยู่ แต่เราผู้น้อยกลับคิดไม่เป็นไม่รักกูเลยไม่ ไอ้กูเลยไม่นั่นกูเลยคิดไปอีกแบบนึง ไปมาก็กลายเป็นคนหนีหน้าที่หนีปัญหา แต่ไปมาก็บ่ได้ดี เนี่ยมันเป็นอย่างที่พระเรา ผมถึงบอกว่าวัดเราไม่ได้มีปัญหาที่นี่ มันมีปัญหาที่พระ พระไม่พร้อมที่จะเป็นทองคำให้อาจารย์หลอม พอเจอไฟเผาหน่อยเพราะนั้นน่ะจะแค่เอาขี้สนิมออก เออ จะเอาขี้แกรออกหนี มันก็สู้เนนไม่ได้นะโง่ๆเต้าๆตุ่นๆก็ยังอยู่อยู่กับอาจารย์ อันนี้คิดว่าต้องของดี แล้วหนีก็ไม่ใช่ว่าหนีไปรอดเลยนะ หนีไปก็ไปไม่รอดสำคัญ สรุปแล้วคือมีความอดทนอดกลั้นสู้เนนไม่ได้ ไอเราก็อ้าวทีนี้ มันยังคลองเอ็นเนี่ย มันก็เลยเกิดสุญญากาศเห็นไหม จนเสียวัดให้ใครให้คณะสงฆ์ทั้งอื่นเข้าไปเพราะลูกศิษย์เรามันไม่มีพระทองคำมีแต่พระเหยียบขี้ไก่บ่พอ เออเอารับปากว่าจะให้มาเป็นเจ้าวาดวัดรักษาการนะ เออเพราะรู้อยู่การเป็นเจ้าวาดวัดมันต้องมีความอดความทนต้องมีวิริยะธรรมขันติธรรมมีคุณธรรม หลักการเป็นผู้นำคนหลักการบริหารคนจะต้องเรียนรู้ เราเริ่มมอบภาระเราเริ่มบีบมันซะหน่อยเพื่อจะดูทดสอบดูอารมณ์ของมันว่ามันเป็นเจ้าวาดวัดรักษาการมันนิ่งขนาดไหนเจอปัญหามันแก้ปัญหาได้ไหมไม่ใช่โมโหมาถือมีดฟันทายกวัดอย่างเงี้ย หรือโมโหมาถือไม้หน้าสามไล่ตีเนนอ้อมวัดอย่างเงี้ย จะมาเป็นเจ้าวาดวัดรักษาการได้ไง มันก็ต้องเสียดมันต้องสีมันต้องทิ่มปัญหาให้ต้องโยนภาระให้ มันจะได้รู้มันจะแบกภาระไหวไว้วัดทั้งวัดเนี่ย พระเนนทั้งพระทั้งวัดเนี่ยแต่ไม่ใช่น้อยด้วยอย่างคลองเอน และมีแต่พวกหัวเฒ่าหัวแก่กะโหลกกะลาเต็มวัด นิสัยสันดานหยาบแก้ได้ยากอีกต่างหาก เหมือนก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงวัดป่าเมืองเก่ามีแต่เด็กวัยรุ่นเต็มวัดนี่ พอเป็นวันดีคืนดีกันถือมีดไล่ตีกันกันแน่ จังสั้นก็จะมาเป็น ร่องใหม่ร่องมืออาจารย์ แล้วทำยังไงจะทดสอบได้ครับนี่ระบีบเข้าไปบ้างมันทนปานไหน ถ้ามันนิ่งเออมันนิ่งแล้วมันปฏิบัติแก้ไขในจุดที่บกพร่องโอ้ไอ้นี่เข้าท่าเอออาจารย์ก็เริ่มวางใจได้แล้วเออได้ตัวแทนเลยเฮ้ย อันนี้พอลนไฟเผาทำจะเผาสนิมมันออกสักหน่อยแค่นั้นแหละแตกโป๊ะโป๊ะ กระเด็นกระดอนหลุดออกจากเบ้าหมด ถ้าเป็นพระก็ไม่อยู่ในเบ้าแล้ว เป็นเศษอิฐเศษหินไปแล้วเนี่ย แล้วมันจะได้ดีกันยังไงพระเรา ผมต้องบอกพระดำนี่แหละผมบอกพระดำเนี่ยว่าวัดเราไม่ได้มีปัญหาที่เนรมีปัญหาที่พระ พระเป็นแบบเป็นหลักให้เขาไม่ได้ อาจารย์อยู่ก็ดูดีหน่อยว่าอาจารย์ไม่อยู่แค่นั้นละเป๋พระนี่หายหัวไปหมดเลยไม่ลงชั้น เออเนรให้มีแต่เนรเนี่ยทีนี้พระเรา กี่องค์ยงหายเงียบทีนี้ เป็นอย่างสั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ด้วย แล้วตกลงวัดนี่มันมีปัญหาที่พระหรือที่เนร ก็นี่อย่างพระนิดอย่างนี้เห็นไหมอาจารย์ว่าให้เมื่อวานก็มานั่งคิดน้อยใจใส่ตัวเองแล้วดูท่า มันไม่ได้คิดสมองมันไม่ได้ทำงานนะ มันก็ฟังดีนะสามก๊ก เออเห็นไหมอะไรล่ะของ ของอะไรล่ะไอ้ ของเบงมันสอนไง เออคนมันมีอยู่สี่ประเภทหนึ่งคนฉลาด คนฉลาดคนฉลาดและขยันทำงาน อันนี้ส่งเสริมให้ดี แต่อย่าให้อยู่ใกล้มากเพราะอันตรายเพราะมันพวกนี้มันเก่ง เออแต่ส่งเสริมให้หน้าที่การงานมันดีๆดีๆไป เดี๋ยวมันจะได้ดีพวกเก่งและฉลาดแล้วก็ขยันด้วย ไอ้สองไอ้พวกเออ ฉลาดแต่ขี้เกียจ พวกฉลาดแต่ขี้เกียจฉลาดคิดฉลาดพูดฉลาดวางแผนแต่ลงมือปฏิบัติไม่ได้เรื่อง หลักการดีเหลือเกินไอ้อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้น แต่ให้เองผมเป็นแต่สิแตก ถ้าภาษาสมัยเกิดว่าเก่งแต่เขาเบาอ่ะ นี่พวกฉลาดแต่ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นไอ้คนพวกนี้คงเบ้งว่ายังไง เออให้มันอยู่เบื้องหลัง อย่าให้มันเสนอหน้าทีเดียว เพราะมันจะกลายเป็นคนพูดมาก แต่ไม่มีผลงานจนเพื่อนรำคาญไอ้ห่ามึงไม่พูดทั้งวันไปทำอะไรไอ้เหี้ย เป็นไอ้พวกคนเก่งเนี่ย แต่ขี้เกียจเนี่ยต้องให้มันเป็น background อยู่ข้างหลังเฮ้ยว่ายังไงนะ เฮ้ยว่ายังไงเน้นเบลยังไงอาจารย์จะทำนี่ดีไหม ให้มันดูข้างหลัง มันเสนออย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นเสนอทีเดียวเลย เออด้วยวิธีการเสนอของมันสุดยอดด้วยนะเอาไปทำตามนี่ได้ผลด้วย แต่ถ้ามันออกหน้าเองนั่นแหละไม่มีแต่คำเบ้าคำเสียว่าอยู่แต่เพชรยังบ่เป็นเนี่ย พวกฉลาดแต่ขี้เกียจ เพราะฉะนั้นให้มันอยู่เบื้องหลังสนับสนุนให้มันเป็นคุณสื่ออยู่ข้างหลังคุณ นะ ไอ้พวก โง่ และก็ขี้เกียจ โง่ด้วยขี้เกียจด้วย ไอ้พวกนี้ เลี้ยงเอาไว้ใช้งาน ที่ต้องใช้กำลัง ไม่ต้องให้มันเป็นเจ้านายคนก็ต้องให้มันเป็นลูกน้องย่างน้ำก้นน้ำดาดหรอก เอาไว้เป็นโล่เกาะกำบังกันโล่ ยามมีศึกมากให้มันออกไปข้างหน้าตายแทนก้อนพวกนี้ เลี้ยงเอาไว้ใส่งาน เออ เนี่ยพวกโง่และแล้วแล้วขี้เกียจนั่นเนี่ยโง่ด้วยขี้เกียจด้วยเลี้ยงเอาไว้อยู่ แต่เอาไว้ให้มันผุด เออย่ามพระเจ้ามีศัตรูมาจะมาบุกบ้านบุกไปเองเร็วบ้านมึงเจ๊งเลยพวกนี้ไปเลย ไปก็ไปตายหาหมดมันโง่ เนี่ยเวลามีศึกสงครามทหารที่ตายในสนามรบเนี่ย มันถึงมีแต่ยศน้อยๆไอ้ยศใหญ่ๆไม่ค่อยได้ตายหรอกครับ เขาฉลาด มีแต่ยืนสั่งอยู่ว่าบ้างบ้างมีแต่พวกเราทหารโง่ๆเนี่ยออกบิงเขาหาปืนเลย ลมคลื่นคลื่นนั่น เนี่ย แต่สุดท้ายก็เรียกว่าโง่แต่ขยัน ไอ้พวกโง่แต่ขยันนี่เขาบอก เออ ยิ่งโง่ยิ่งขยันเลยพวกนี้ยิ่งทำอะไรเฟ้อฟ้าเสียหายไปหมด ขงเบ้งบอกแนะนำว่ายังไงรู้ไหมเอามันไปฆ่าทิ้งเสีย อย่าเลี้ยงไว้คนประเภทนี้ โง่แล้วยังไม่พอยังขยันทำเหตุทุกเรื่องทำทุกเรื่องมีปัญหาทุกเรื่องด้วยทำเรื่องแต่ละเรื่องมีปัญหาให้แก้ไขปวดหัวกับมันพวกโง่แล้วขยันทำ ฟังจากอาจารย์พูด เออพวกเราอยู่ในตระกูลไหน นี่คือข้อดีจากสามก๊กที่ขงเบ้งสอน เออสอนจุลง สอนจุลงอย่างนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนของเออ เพื่อนของขงเบ้งไม่ว่าจะเป็นเตียวหุยไม่ว่าจะเป็น ใครล่ะโจโฉอะไรอะไรล่ะ เล่าปีไม่ว่าจะเป็นกวนอูนั่นน่ะถือเขาเป็นเพื่อนรักกันสามคน ที่ตอนหลังมานับถือขงเบ้งเป็นอาจารย์กันเนี่ย คนไหนมีแบบไหนขงเบ้งเขาดูออก รวมไปถึงศัตรูหัวคาดขัวริข้อดีของสามก๊กก็คือดีตรงนี้ มีปรัชญาในการสอนวิธีการใช้คนเลือกคนคบคน แต่ข้อเสียก็คือมันเก่งเกินไปแล้วมัน แตกแยก ไม่สมัครสมานสามัคคีกันไม่ค่อยจะมีประโยชน์บ้านเมืองแตกแยกไปหมด นั่นแต่ว่าไปอยู่ที่ไหนน่ะ ไปถามตัวเราเองหลัง เออตรงที่เราอยู่เรามีความหมายกับที่นั่นไหม ถ้าไม่มีเราแล้วที่นี่ เราเราเป็นยังไง หรือหรือถ้าไม่มีเราที่นี่แล้วที่นี่อยู่ไม่ได้ เรามีความหมายกับที่นั่นยังไงถ้าไม่มีเรา หรือเราไม่จำเป็นจะต้องอยู่ที่นั่นเพราะเราไม่มีความหมายกับที่นั่น ให้ประเมินตัวเองสองอย่างนี้ หนึ่งเราอยู่ที่นั่นแล้วเรามีความหมาย ถึงไม่ถึงถึงถ้าขาดเราเมื่อไหร่แล้วที่นี่แย่แน่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าภาษานักรบเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ในการต่อรองได้ เพราะ กุนซือก็ดีนักรบก็ดีแม่ทัพก็ดีรู้ทันทีถ้าขาดมึงแล้วกูรบแพ้แน่ อันนี้มีโอกาสเรียกร้องอะไรได้เพราะเรารู้ตัวเราเองว่า ถ้าเราอยู่ที่นี่แล้วเรามีความหมาย แต่ถ้าประเภทมีก็ได้ไม่มีก็ได้ก็ไม่เห็นมีมีอะไรไอ้อย่างนี้จะไปเรียกร้องเขา เรียกร้องไม่ได้เขาก็ไล่เราหนีอย่างกับหมาไม่มีราคา เพราะเราไม่มีความหมายในที่นั่น เพราะเราไม่อยู่ที่นี่ก็ไม่ได้เสียหาย หรือถ้าเกิดเราเราอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้ดีขึ้น เนี่ย แต่ถ้าเกิดเราไม่อยู่สักคนเดียวแค่นั้นแล้วที่นี่เอามาพลึกเอามาพาดไปหมด โอ้อย่างเงี้ยแสดงว่าเราอยู่ที่นี่เรามีความหมายไอ้เนี้ยเรียกร้องได้ครับ ต่อรองกับเจ้าวาดท่านได้เลยอาจารย์ครับอย่างนั้นอย่างนี้เออ เพราะท่านก็มองดูอยู่เอออย่างนี้ต้องให้มันไว้ทำไมนั้นไม่ได้มันทำไปแล้ววัดกูเจ๊งแน่วะไม่มีใครดูไม่มีใครทำประเมินตัวเองให้ออกอย่างนี้ซะก่อน ค่อยเรียกร้อง เออถ้าประเมินไม่ออกแล้วแล้วก็หรือประเมินไม่เป็นแล้วแล้วก็ ประเมินไปก็ขาดทุนครับเสียฟอร์มหมดเหมือนอย่างไอ้นั่นน่ะ เที่ยววิ่งไปนะ รู้หรือเปล่าว่าวิ่งไปตรงนั้นน่ะตัวเองไปมีราคากับเขาไหม หรือไปเป็นขยะให้เขาเขี่ยทิ้งอีกรอบนึง อาจารย์รับมองเห็นว่ามันไม่ใช่ขยะ น่าจะห่อทองคำอยู่ก็พยายามจะเอามันมาเจียระไนเอาขยะออกเพื่อจะให้มันเป็นทองคำ แต่มันก็ไม่พอใจที่จะเป็นทองคำหาว่าอาจารย์ตำหนินู่นดูนี่ตำหนินั่นว่านั่นว่านี่ เนี่ยไม่เห็นราคาก็เพราะเห็นมึงมีราคากูถึงหอบมึงมาเผา เอามาเผาขี้สนิมมึงออกกูจะเกะเอาทองคำในตัวมึงมา เพราะมึงมีแต่ขยะเขาดูถูกมึงว่ามึงเป็นขยะ เข้าใจไหมเนี่ยฟังพูดเข้าใจไหมนี่ แล้ววันดีคืนดีมันก็วิ่งไปหากองขยะอีก เออเนี่ยปัญหามาเป็นนี่ เออเน้นแม็กคิดว่าเจ้าของเป็นทองคำอยู่บ่ หรือเป็นวีระรุดกองขยะอีกกองหนึ่งของวัด เออมีผู้ใดเนี่ย ให้คิดเอาเลยว่าให้ฟังนี่ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัตติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทนรโสยะถามณิโชติรโสยะถาม
สัพเพติโยวิวัช
วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเทภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จาตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลังชยสิทธิธนังลาภังโสติกัปยังสุขังพลัง สิริอายุวันโนจาโภคังวุฒิงจยสวา สาตาวสาจายุจาทิวะสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาวาพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปธรรมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังคาลังราคันตุสาปเทวตา สาปสังฆานุภาเวนะ สาธาโสติ ภาวันตุเต เนี่ยทำตัวเหมือนอย่างเราทำให้หลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อจันทร์จะออกจากวัด มหารังสรรค์อยู่ไหม อยู่ครับเออมหาอยู่ก็แล้วไปเป็นไว้ใจ เพราะอะไร พาทำวัดสวดมนต์บิณฑบงบิณฑบาตขบฉันรับพงรับพรทำความสะอาดสะอาดวัดเราทำแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ พอครูบาอาจารย์มาถึงปั๊บนั่งจะก่อนจะฉันคำถามเป็นยังไงมีอะไรบ้างไหมวะรายงานเลย อะไรที่มันเป็นเรื่องภายในของหมู่ของคณะที่เล็กๆน้อยๆที่ไม่อยากจะให้ครูบาอาจารย์ลำบากใจก็กลบเกลื่อนแก้ปัญหาให้จบ ปกปิดมดเม็ดไปให้มันเรียบร้อยให้ท่านสบายใจท่านมาจากรับแขกรับญาติรับโยมไปหาเงินหาทองมาให้ใช้ท่านก็เหนื่อยอยู่แล้ว กลับมาถึงวัดยังไม่ได้ยินเรื่องขี้หมูราขี้หมาแห้งอยู่นี่อีก มันแม่นมันอะไร เออ นั่นต้องเฮ็ดแบบนั้น เออเพราะฉะนั้นหลวงพ่อเวลาจะออกจากวัดท่านจะถามมหารังสรรค์อยู่ไหมอยู่ครับเออ เป็นหัวหัวแค่นั้นว่าเออนะ มั่นใจว่าเขาสิทำหน้าที่แทนเพื่อนได้ ว่าจะอบรมพระเณรไม่ว่าจะเป็นสอนหนังสือหนังหาไม่ว่าจะเป็นรับแขกรับญาติรับโยม ไม่ว่าจะเป็นอธิกรณ์หรือเรื่องราวเกิดขึ้นกับหมู่กับคณะมหารังสรรค์ท่านเคลียร์ได้อะไรได้ ไม่ใช่เป็นตัวยุยงให้ตีกันซะเองบ่แม่น นั่นคือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ไว้วางใจเฮา แม้กระทั่งบวชพระเณรเป็นพันอย่างช่วง น้อมถวายเจ้าประคุณสมเด็จญาณสังวรชาติชาติการเก้านั่นแหละ บวชพระตั้งสองพัน หกร้อยหกสิบเก้าสิบหกองค์นะตอนนั้นนะ ท่านจะไปธุระประมาณ เกือบอาทิตย์ท่านยังหันมาถาม มหารังสรรค์ยังอยู่ไหม หมู่คณะบอกรายงานมหารังสรรค์ยังอยู่ครับผมอืมท่านว่าเสร็จก็ขึ้นรถเลย แต่คนบอกเป็นก็แอบน้อยใจยังมีแต่กูมีแต่กูยกภาระให้กูหมดนะ หารู้ไหมครูบาอาจารย์เพิ่นไว้ใจได้เพิ่นยังมอบภาระให้ใส่งานเฮาหลายขึ้นเพราะเพิ่นเห็นเฮามีความสามารถ เพิ่นสิภูมิใจในหน้าที่ที่มอบให้เฮ็ดหน้าที่ให้ดีดูแลให้ดี คนบ่เป็นมันน้อยใจมีแต่กูมีแต่กูใส่แต่กูบ้าแต่กูเนี่ย คันเฮาเป็นพระปัญญาอ่อนไอ้คิ้วต่ำซะบ่มีไผเขาใส่เฮาดอก เพราะเพิ่นฮู้ว่าเฮาบ่มีความสามารถก็ทั้งโตเจ้าของผู้เดียวยังเอาตัวบ่รอดเว้ย ไปบิณฑบาตเขาปลุกซุมือจังซี่เฮ็ดจังได๋มาเป็นหัวหน้าคณะเขา เออ กุฏิก็ฮกเยอะ ไปเบิ่งห้องเณรไปเบิ่งห้อง พระเฮานี่ต่างกันบ่กับกับเณร สิไปสอนเรื่องความสะอาดเขาได้บ่ นี่ สอนเขาก็บ่ได้เรื่องนี้ที่จะได้เป็นหัวหน้าเขาได้แต่สมมติอาจารย์สิมวัดนี่ให้เบิ่ง สิไปสอนอันนี้เอากวาดวัดแน่เดี๋ยวมันก็ย้อนสอนขึ้นหลวงพี่ดำนั่นแหละไปกวาดกุฏิเจ้าของให้สะอาดก่อนครับ ก็สิบ่เจ๊งหมด เออก็นั่นแหละคือความรอบคอบไง ที่อาจารย์สอนก็คือให้มันเป็นแบบนี้ไง เนี่ยเราว่าปั๊บก็ถือพระมันเลย ถ้าว่าเรื่องความสะอาดปั๊บจะได้ถือหัวพระวะ เก็บไปทำกันเมื่อเครียดจะได้หน่อยใจว่าเขาแล้วอาจารย์ว่า ว่าเฮ็ดจังได๋บ่ให้ถือคือเฮาเป็นพระน่ะเฮ็ดโตให้งามกว่านี้ทุกอย่างให้พร้อมกว่านี้ บ่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาดบ่ว่าจะเป็นบิณฑบาตบ่ว่าจะเป็นขบเป็นชั้นบ่ว่าจะเป็นทำบัตรสวดมนต์บ่ว่าจะเป็นขยงขยะ เอามันเรียบร้อยจนอาจารย์ต่อยพระบ่ได้ต่อยพระบ่ได้มันก็ล่นใส่แต่เล่นเดียวเฮาก็สบาย นั่งรับตาฟังโอวาทเพราะบ่เกี่ยวกับเฮาเด้ เฮาปลอดภัยเลยพ้นจากข้อหาตัวนี้ จากคำตำหนิตัวนี้ก็แค่นั้นเอง ทำบ่เป็นเว้ย คันเว้าเน้น ตีมันนั่งหลังมูกันเน้นโนดหลังมูก็ถือหัวสเตปพระนิดนั่งอยู่ข้างนี่ ตั้งแต่ความสะอาดตั้งแต่ความขยัน ถือมัด แอบน้อยใจว่าอาจารย์ว่า นะอายนี่ดีมาเด้ บ่ให้เกียรติเพิ่น เกียรติเนี่ยอย่าให้คนอื่นเข้าให้ เฮาจงให้เจ้าของถ้าเจ้าของให้เกียรติเจ้าของบ่ได้อย่าไปซ่าให้คนอื่นเข้าให้ เขาให้เฮาเฮาบ่ลงดอก เพราะเขาสิให้เกียรติเฮาเขาก็ต้องให้ตามความเป็นจริงที่เฮามี เฮามีเกียรติหยังสิให้ ให้เกียรติหลวงพี่ในฐานะที่บวชก่อน หูก่อนปฏิบัติก่อนปฏิบัติถือก่อนเป็นแบบอย่างก่อนบ่ หรือให้เกียรติในฐานะหลวงพี่เป็นคนอายุมากกว่าพวกผมมีประสบการณ์ก่อนบ่ มีให้เขาบ่ตัวนั้นเกียรติ ท่านอยากให้อยากได้เกียรติอยากได้ศักดิ์ศรี สำคัญนั้นอยากจะได้แต่ศักดิ์ศรีโดยบ่มีศักดิ์ศรีนี่แหละผมปวดหัวนำประเภทนี้ เอออยากมีศักดิ์ศรีหาแต่บ่มีหยังถามว่าศักดิ์ศรีของหลวงพี่คือหยังล่ะบวชก่อนผมเกิดก่อนผมบ่ ศักดิ์ศรีของหลวงพี่คือทำดีกว่าผมหรือมีศักยภาพมีประโยชน์กว่าผมบ่ ศักดิ์ศรีของหลวงพี่คือมีศีลหลายกว่าผมบ่ ตอบเขาได้บ้าง ศักดิ์ศรีกัน แต่ถ้ามีแล้วโอ้ยบ่ต้องอื่นหรอก อย่าไปเฮ็ดจังซั่นกับหลวงพี่มันเกรงใจเพิ่นเพิ่นเป็นพระดีก็ได้นั่นศักดิ์ศรีนั่น ศักดิ์ศรีมันประกาศออกมาเองโดยบ่ต้องไปประกาศให้เขาดอก เกรงใจอายเพิ่น ปฏิบัติดีปฏิบัติงามก็ได้เว้ย ไปว่าจังซั่นได้จังได๋ เดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรมกากินปากเด้เพิ่นเป็นพระบ่คือพระทั่วไปเด้หลวงพี่นี่นะ ศักดิ์ศรีสิคือผู้อื่นประกาศให้เองดอก บ่ต้องไปประกาศเจ้าของเลยศักดิ์ศรีบารมีเกียรติศักดิ์ศักดิ์เพิ่น อาจจะเฮ็ดหยังบ่ได้ต่างจากเณรน้อยบวชหมู่บ้านเลย เนี่ย พวกเฮามันก็หลงกลจังซี่แหละมันก็เป็นสาเหตุอยู่ยากลำบาก อ้าวสำนีละอิหยังนี่